สำบายดีครับ ยังนำพาพี่น้องยังเบิ่งราคางัวราคาควายอยู่ตลาดบ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์ครับ บางหันดับไป ควายเสียกขาด จับบ่ทันได้ เฮ้ย มันไห้นะครับ คุณกำลังเตรียมตัวจับอีกอยู่ ยับไปไกลๆ มันเอาละ
พ่ออย่าไปใกล้เด้อ มันมาได้เสียงแดงอะนะพ่อเพชร มันแยงมาทางพี่แม่ ควายแม่ ตัวมันส้นคนแม่น่ะแม่
เนาะ ชมบรรยากาศไปแล้วนะครับ ย่างหาหม่องปลอดภัยก่อน สวัสดีอ่ะ เอาแม่ละจักบาทอันนี้
ห้องไว้
หมื่นเท่าไหร่ 10,500 ตัวผู้เด้
ตัวผู้ของเพิ่น
โอ้ 10,500 แม่สาวว่าอ่ะ
จ้ะ
สูงร้อย สูสี 140 135 บวก เป็นแม่สาว ไอ้มัก ฝากเบอร์
เบอร์จะมาจำไว้
มาจากไสอ่ะ
จักตัวไหม
เออ เออ เอามัน
เบอร์
ห้วย ขายแล้ววะนี่ ควาย ซื้อแล้วตัวนี้ เขียนเขาแล้ว เขาไผเนาะ อันพี่กับน้องตัวนั้น
พื้นห้อง 22 นี่ติ ติ พื้นห้อง 22
สองตัวติอ่ะ
สองตัว
26
24
24 24 ถืกตัวละ 10 ตัวละ 12 แม่ทั้งสอง สีขาวเปลือกกับสีขาว ไผมักตัวไหนเลือกเอา สูง 130 บวก ต่อรองได้เนาะครับ
ครับ
เอ้า ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
พุ่นเบอร์น้ำต่อแก้มันเป็นลูกน้องเพิ่นซื่อๆ หรอก อยู่ข้างหลังครับ เสีย
โอ้ นี่บอกข้างหลังนี่
ลูกน้องเพิ่นซื่อๆ หรอก
ครับ นี่แหละครับ เบอร์โทรย่านหลังเสือนี่ละ หมู่นี่ก็แม่นติอานี่ ได้กันไปเด้อนี่
ได้แล้ว
พอลูกขายบ่
ว่าซื้อเพิ่นได้เลย
ขายจักบาทซื้อจักบาท
ซื้อเพิ่น10,000สิเป็น 10,200 ล่ะ
เอ้า พอเลี้ยงกันสดๆอยู่ดอกแม่มัน
แม่ลูกแรก
ครับ
การมันสดๆแล้วมันเบิ่งกันว่ามันสดทั้งเทิงเนี่ยมาทั้งใต้มันเหมือนนั้นผมว่าเพิ่นสิแต่งเล็บให้อยู่
เออ
หนีบเล็บไม้มันคบกัน
พอซื้อไปเลี้ยงนี่ดอกพ่อลุง
คือต้องจ่ายเงินเขาแล้วว่าสิธรรมดาครับมันก็ว่าสิขึ้นมาแล้วนี่มันนั่น
เออ
แต่ว่าท่าน แต่ว่าเฮ็ดได้อยู่หลาย
เรื่องรถติดแม่ดำ นี่ยังพากันยืนเมืองอย่างนั้น
ครับ มันเพราะว่าควายหลุดเสือก
รถก็บ่ให้ปานใดดอกก็เบิ่งมาดมัน
มันยึดจากอย่างเปื่อยๆ
ครับแม่นอยู่แต่ว่าคันมันเป็นที่เราบ่จะใกล้ดอกผู้ใดก็ได้ เฮ้ยละอาวัด
นี่เนี่ย
แม่ลูกว่ะ
ยุบนี่เด้อ
หยุมขายหยุมเลยบ่นี่
ขายยุ้มก็ได้
เอาจักบาทหยุมเนี่ย
26,000
26,000เอาใช้แม่ลูกนั่นบ่
นั่น
แม่ลูกเอาเท่าไหร่แม่ลูก
แม่ลูก 13,000
13,000แม่สาวบ่นี่
แม่สาวก็แยกกับ 15,000
13,000อันนี้ 13,000แม่ลูกอันนี้ 15,000
เอาหยุมเนี่ยเอา 26,000
เอา คันหยุมเอา 26,000เนาะ ไผมากันได้เรียกเอาหยุมเพื่อที่เอาแยกโต ฝากเบอร์
0810535715 ครับ
ลูกมันเอาจักบาท
เนี่ย โลไว้กันสิ 6,000 เสื้อ
มันจะว่าจับดึกกันได้
6,500 ตัวมันจะสิเป็น 13
บ่มันสิจับดึกคือมันสิจับมันดึกนั่นกันได้ติด
วันดึกว่าได้หรอกอุ้มโอ้ยแกน ว่าสิจับดึกได้
เอายังเต้นโดเต้นโดอยู่พุ่นบัดนี้
เต็มอยู่
<laughs> ไปเจ้าละไปจับให้เพิ่นน่ะ
โอ้ บ่หาญตัว บ่มักสีดำตัว
บ่หาญจะได้ห้อยในบ้านเนี่ย
บ่มักสีดำ
เอาบ่ย่านได้ปะ
บ่ย่าน หาหมอ
บ่ย่านให้บ่ฮู้
คือบ่บอกมาเนี่ย
เนาะ มึงก็บ่บอกดิ
มันบ่หายไปไหนดอก เพราะว่ามัน
มันทำใจได้แล้ว
ครับ มันตื่นซื่อๆ ดอกว่าหั่น นี่แหละครับ ตลาดบ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดเลยเฮานะครับ เปิดทุกวันจันทร์และวันศุกร์ คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สำบายดี